เพลงช้าก็เล่นแล้วเพลงมีเดียมก็เล่นแล้ว ที่นี่มีใครพร้อมมันกับพวกเราต่อไหมครับ
พร้อมไหมครับ อ้าวขอเสียงคนเมาหน่อยเร็ว
เออ
ครับ
มันต้องเป็น
เมามากอย่างนี้ครับ
เกิดว่านะครับถ้าเกิดจะเมาขนาดนี้นะครับไปฟังกันเลยกับเพลง
อ่า
Free Style
เฮ้ย
ใครร้องเพลงได้ไปมันกันเลยนะครับกับ Free Style
ทำมาแด่เดี๋ยวจะช่วยนะ เอาป้าใส่ลงไปกราบ ง่ายๆมันก็ไม่ยากโอกาสดีๆบางทีมันมาครั้งเดียว ที่ไม่รักก็ไม่ต้องกลัวอะไร ไม่แพ้ก็ชนะ อะไรดีๆใส่แม่งเลย ใส่เลยใส่เลย อะไรไม่เกี่ยวหรอกเข้ามา เอา free style แม่เจ้า อะไรดีๆใส่แม่ กระโดดไม่ได้จะบอก อะไรไม่เกี่ยวหลอกเข้ามา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เพลง free style นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเพลงมันๆจากอัลบั้มไม่ยอมร้องเราแช่งให้เขาเป็นอะไรดีครับ
ขอให้ทุกคนเป็นโรคเหงาปากตลอดชีวิตเลยนะฮะ
ไปฟังกันเลยครับ
Go
เฮ้ย
I'm back at this time. It's been a while. Yeah, yeah.
ก็จำได้ทุกเวลา เพียงแค่เธอแอบส่งสายตา ใครๆก็พร้อมดูแล
แต่เวลาที่คุยสนุกเวลาที่พูดสะดุด ใครอยากจะอยู่ใกล้เธอ เร็วเร็วแต่จะมีบางอย่างมาพูดว่าเรากับฉันทำไมใจเราเรียกว่าเราเลยฉันไม่ว่าอะไรใจในรู้ที่โดนจะบอกให้เสน่ห์ พูดอะไรไม่รู้ you know what to say เธอไม่เหงาหรอกอย่าลองเหงาเลยอยู่เฉยๆใครต่อใครไว้วัน ใจฉันสั่นเธอจะมองเธอแค่เหงาไปอย่าลองเหงาใจ ช่วงร้อยเหงาไปก็โทษเธอ
ดีๆก็ดี
เยอะฉันว่าอย่างเธอเชื่อไม่เหงาเลย
รู้เธอจะเรียกความสนใจ ฉันก็สนใจ
คนที่เธอไม่เคยมาเลี้ยวดู แล้วแค่ต้องการอะไร หรือมัน ไม่จริงเธอเป็นคนที่ crazy เป็นอะไรที่เธอหูสะดุด ใครอยากจะอยู่ใกล้เธอ
สมอดีเจ อีจิบา let me be a number one
เธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยอยู่เฉยๆใครต่อใครไว้วันเจตนาที่พูดบอกในใจฉันทำมีเธอที่มันร้อนแต่เธอแค่เหงาปากอย่าบอกเหงาใจอาจเป็นเพราะฉันร้ายเหงาไปเพราะเธอ ดีก็ดีกว่าเยอะฉันว่ายังเธอเชื่อเหงาเลย
ก็ดีกว่าเยอะ
เอาเสียงหายไปไหนครับ
เธอไม่เหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลยอยู่เฉยๆใครต่อใครไว้วัน
เจตนาที่พูดอย่างนั้นในใจ
ฉันทำมีเธอที่มันร้อนแต่เธอแค่เหงาปากอย่าบอกว่าเหงาใจอาจเป็นเพราะฉันร้ายเหงาไปเพราะเธอ ดีก็ดีกว่าเยอะฉันว่ายังเธอเชื่อยังเหงาเลยเหงาหรอกอย่าบอกว่าเหงาเลย
เอ้
ถ้าเธอไม่เหงาปากอย่าบอกว่าเหงาใจ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ อ่า